แข็งแรงนะ เรียนหนังสือให้ดีนะจ๊ะ ดีใจนะลูกนะเป็นกำลังใจทุกคนนะจ๊ะ
โอเคครับ ขออนุญาตมองกล้องกลางนะครับสามสองหนึ่ง
ขอบคุณครับ มันเป็นประเพณีเผานี่ใช่ไหมเนี่ยนี่กี่ห่วงแล้วจ๊ะเนี่ย แล้วสูงสุดเท่าไหร่
เอ่อยี่สิบเจ็ด
นี่สิบห้าอีกสิบสองชิ้น ขึ้นมานี่เหรอได้ค่ายาวด้วย
อันนี้มีสอง
นี่เท่าไหร่แล้วล่ะ ยี่สิบเท่าไหร่ทะ นี่ยี่สิบห้าเหรอทั้งหมดสูงสุดเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เหลืออีกสองขีดเองเหรอ เข้ามาแฝงอีด้วยเนี่ยนะ ก็มาละมาค้ำตรงนี้เนาะ
ต้องใส่สองชั้น
สองชั้นใช่ไหมแล้วแล้ว เหมือนปกติ ถอดได้ไหมไม่ถอดแล้วใช่ไหม ถอดแล้วคอไม่ไหวนะ น้ำเวลาอะไรถอดไหม
ไม่ถอดค่ะอาบน้ำก็อาบนอนก็นอนอย่างเงี้ย
เหรอ
แค่เอาสบู่ล้วน
เออน้อง เอาละก็เป็นประเพณีเนาะ แต่ต้องระวังสุขภาพให้ดีนะจ๊ะนะ เปิดทางนะครับ เปิดทางนะครับ ปลากระยอ ขายได้แล้ว
มียี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของหมู่บ้านครับ
ทำแล้วขายได้ แล้วเด็กๆเรียนหนังสือเปล่า
เรียนเรียนเรียนหนังสือแล้วก็มาที่ศูนย์เรียนรู้
เรียนนะ ไม่ใช่แหละ แล้วเรียนสาสามัญเรียนหรือเปล่า
เรียนครับเรียนครับแต่วันนี้มาแสดงให้ดู
เรียนนะ วันนี้มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่มี
บัตรเบิดอะไรต่างๆเรียนได้แล้วใช่ไหมเขาให้เรียนได้
ไม่มีไม่มี
ครับ ไง ใครเขาสักอ่ะ เป็น เหรอสวัสดีนะจ๊ะ เรียนอะไรลุงสวัสดีจ้า โอ้ลายมือสวยกว่าลายมือผมเห็นเลยเนี่ย นี่ภาษาภาษาอะไร เนี่ย
ภาษาไทยใหญ่
ไทยใหญ่นะ
ครับ
เขียนก็ ครับขอบคุณครับ จ้าเป็นกำลังใจทุกร้านนะ
ประชาชนคิดถึงลุงตู่ อยากให้รู้ไม่ว่าอยู่ไหนในใจไม่เคยหาย ลงผ่านวันคืน ใจฉันยังเชื่อ ไม่เคยลืมเลือนเลย ฟังเสียงลุงมา รู้ดีว่ารัก ประชาชนเสมอ ประชาชนคิดถึงลุงตู่